สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับกับเปิดไพ่ทำนายดวงชะตานะครับกับผม โกโก้พ่อมดน้อยนะครับคลิปนี้ผมจะมาเปิดไพ่พยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมีนนะครับในครึ่งเดือนหลังนี้ตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมว่าไพ่ที่เสี่ยงทายออกมาจะทำนายอะไรในดวงชะตาของชาวราศีมีนหรือท่านที่เกิดเดือนมีนาก็สามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้นะครับ เป็นคำพยากรณ์นะครับอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆนะชาวราศีมีนหรือท่านที่เกิดเดือนมีนาคม ในครึ่งเดือนหลังนี้ดวงชะตาของข้าพเจ้าจะเป็นอย่างไรขอให้ขึ้นมาในคำพยากรณ์6ใบนี้นะครับ จะเสี่ยงทายแล้วนะ มาลุ้นกันดูนะครับว่า ราศีมีน โครงการใหญ่ๆหรือสิ่งที่ ท่านคาดหวังไว้หรือเหตุการณ์ต่างๆที่จะพยากรณ์ออกมานี่ขอให้ขึ้นมาในนี้นะครับตั้งจิตพร้อมๆกันเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ ช่องผมนะครับก็คือคุยกันเรื่องดวงชะตาอาจจะมีทั้งการคุยสัพเพเหระคุยในเชิงธรรมะอาจจะค่อนข้างที่จะคลิปยาวหน่อยนะครับท่านใดที่ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยถูกจริตก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ มาดูกันนะครับ6ใบนี้ต้องการ สื่อสารอะไรชาวราศีมีนผมรู้จักท่านหนึ่งที่เกิดราศีมีนนะครับแล้วเขาก็มีเรียกว่ามีโครงการใหญ่ๆที่เขา รอคอยความสำเร็จอยู่มาดูกันว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ย จะได้ไหมจะสำเร็จไหมหรือติดขัดอะไรนะครับเพื่อนๆเบื้องบนนะครับเบื้องบน เด็กถือถ้วยนะครับ Page of Cup นะครับโชคจะมีอยู่นะครับในนี้อาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆหรือว่า อาจจะต้องรอคอยอีกสักระยะเวลาหนึ่งนะครับตำแหน่งเด็กถือถ้วยทองนะก็คืออาจจะต้องเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างที่รอคอยการเติมเต็มเพื่อที่จะได้รับความสุขความสำเร็จนะครับตำแหน่งเบื้องบนหรือถ้าจะได้ในตอนนี้ก็อาจจะเป็นแค่เล็กๆน้อยๆยังไม่ค่อยเต็มที่นะครับแต่ยังไงเด็กถือถ้วยนี่ก็คือความโชคดีอยู่แล้วเริ่มต้นแห่งการโชคดีเริ่มต้นแห่งความโชคดีในครึ่งเดือนหลังนี้นะครับชาวราศีมีนนะก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะแต่ถ้ามองอีกมุมนึงอาจจะต้องทำบุญอีกเล็กๆน้อยๆหรือทำบุญกับเด็กทำบุญกับบุตรบริวารก็ได้หรือบุตรบริวารจะให้โชคกับเราก็ได้นะครับท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรก็ให้เหมือนเอาเลขประจำตัวของบุตรบริวารเลขวันเกิดหรืออะไรก็ได้นะครับแต่ตำแหน่งนี้คือ มีโชคอยู่นะครับ แต่เป็นโชคเพียงเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆนะ โชคเพียงเล็กน้อยหรือรอคอยสักระยะเวลาหนึ่งสั้นๆนี้ อาจจะไม่ใช่ครึ่งเดือนหลังนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครเร่งทำบุญหรือเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างลงไป อาจจะได้รับความสำเร็จมาก็ได้นะครับ ให้บริวารดูซินะครับ จะเป็นอย่างไร ตำแหน่งนี้ 5ถ้วยคือไพ่ความผิดหวัง ได้มา2ถ้วยอีก3ถ้วยล้มนะครับ ก็คือเหมือนคาดหวังว่าจะได้เท่านี้นี่อาจจะได้แค่เหมือน5ถ้วยล้มได้แค่2ถ้วย แต่อีก3ถ้วยก็คือล้มยังไม่ได้เลย โครงการต่างๆที่ว่าจะได้นะครับ ตำแหน่งนี้ขึ้นมาได้แต่ไม่ได้เต็มที่ได้แบบผิดหวัง ถ้าเปรียบง่ายๆเหมือนอาจถ้าเหมือนบางคนชอบเสี่ยงโชคนะ ตัวที่ชอบอาจจะไม่ใช่ ตัวที่ไม่ค่อยชอบแต่อาจจะใช่ก็ได้นะครับ แต่ในนี้คือ เป็นลักษณะที่ได้แต่ไม่ได้ดั่งใจ ได้แบบมีความทุกข์ทำไมยอดมันน้อยจังเลยทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับเราดูไพ่บริวารประกบต่อ อัศวินขี่ม้าถือถ้วย Knight of Cup แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Page of Cup ก็เป็นลักษณะที่เติบโตขึ้นมาอีก เรียกว่าความโชคดีแรงต่างจะค่อนข้างที่จะเดินทางเข้ามาอยู่นะ แม้กระทั่งตอนนี้ก็รับไปก่อนนะครับเพื่อนๆ โชค2ถ้วยก็ยังดีกว่าไม่ได้นะ โชค2ถ้วยแล้วเราก็จะมีเรียกว่าถ้าเผื่อจะได้มาก็เหมือนขี่ม้ามาเลย ไม่ใช่เด็กถือถ้วยนะทีนี้ ขี่ม้าปุ๊บปั๊บมาเลย เรียกว่ามาแบบวืบมาแบบ 5G 8G เลยก็ได้นะครับ ในนี้คือมีเกณฑ์จะได้มีคนจะนำพาโชคลาภมาให้ตัวเรานะครับ ถ้าสิ่งที่เรารอคอยอยู่อาจจะมีเพื่อนหรือมีบุคคลอื่นนำพามาให้เราอีกทีหนึ่งก็ได้ แล้วในตำแหน่งตรงกลางนี้คืออะไร ชาวราศีมีน 10 ถ้วย สำเร็จสมปรารถนานะครับ สิ่งที่เรารอคอยนี่ เฉลิมฉลอง 10 ถ้วยสำเร็จสมปรารถนา แต่อาจจะได้มานิดหน่อยก่อนก็ได้ แต่ว่ายังไงก็จะสำเร็จนี่ 100% เลยนี่ 10 ถ้วย ชาวราศีมีน ดีใจด้วยนะครับ ท่านที่เกิดราศีมีนหรือเดือนกุมภานะ หรือท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ไพ่ตรงกลางดวงชะตาท่านได้ 10 ถ้วย เสียงไทยไม่พยากรณ์มา 10 ถ้วย โอ้โห สุดยอดความสุขความสำเร็จ จะมีคนนำพาเข้ามาหรือเริ่มที่จะ หลั่งไหลมาก็ได้ เริ่มที่จะหลั่งไหลมาก็ได้ เราอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะ แต่ยังไงก็สำเร็จแน่ๆ แต่ว่าถ้าเรา ตั้งเป้าไว้เยอะ คาดหวังไว้เยอะเนี่ย มันก็อาจจะผิดหวัง ก็ให้คิดว่าเราหวังได้นะครับ โชคลาภหรือว่าความสำเร็จต่างๆ อย่างอยากได้เงินสักก้อนหนึ่ง หวังได้ เราก็มีความหวัง เราก็กระชุ่มชื่นหัวใจ เราก็หวัง แต่ถ้าเราคาดหวังเมื่อไหร่ เราก็จะเกิดความทุกข์ ไม่ต้องคาดหวัง ถ้ายังไงจะได้ดวงเราจะได้วาสนาจะได้บุญวาสนาจะได้จะต้องได้แน่ๆ แต่ก็แอบคิดนิดนึงว่าตัวเลขอาจจะเท่านั้นนี้ก็คิดได้แต่อย่าไปคาดหวังหวังได้แต่อย่าคาดถ้าคาดปุ๊บมันก็จะเกิดผิดหวังกับสมหวังนะครับชาวราศีมีนนะผิดหวังกับสมหวังมันก็ชอบมาพร้อมๆกันแต่ถ้าเรา หวังอยู่ได้เท่าไหร่ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็หวังก็คือลุ้นไปนะครับ แล้วมาดูในตำแหน่งอุปสรรคปัญหาหรือตำแหน่งเบื้องล่างนี่ของดวงชะตานี่ครึ่งเดือนหลังเนี่ย เขาจะสื่อสารอะไรไพ่จะทำนายอะไรมาดูกันนะครับ10ไม้เท้าเลย อุปสรรคปัญหาต่างๆหรือสิ่งที่ติดขัดเขาก็ปิดไว้เลย10ไม้เท้าถ้าไม่อดทนจริงๆก็ไม่ได้นะครับถ้าไม่ลุยจริงๆสู้จริงๆก็ไม่ได้นะต้องมุ่งมั่นจริงๆนะครับ10ไม้เท้าแต่ถ้าบางคนบอกว่าคนนี้เขาจะชอบไหมคนนี้เขาจะอนุมัติไหมคนนี้ ถ้าดูตามไพ่เลยนะ ยากเลย ปิดหูปิดตา10ไม้เท้าเนี่ยไม่รับฟังไม่อะไรทั้งสิ้นอุปสรรคก็คือรอไปก่อนยังมีเครื่องกั้น ไม่ให้เรามีโชคยังมีเครื่องกั้นถ้าความสำเร็จเรา มีบุคคลอื่นมีตัวแปรอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราคนเดียวนะครับ มีบุคคลอื่นเข้ามา ในความสำเร็จนี้ ตัวนี้แหละยังปิดอยู่ ยังค้างคาอยู่ก็คือใบนี้นะครับยังค้างคาอยู่ยังไม่ได้ดังใจดูไพ่บริวารประกอบนะครับ สองเหรียญเกี่ยวกับทรัพย์เงินทองถ้ามีบุคคลว่าจะช่วยเหลือเราเขาก็ยังปิดหูปิดตาอยู่สองเหรียญอาจจะต้องการตัวเลขส่วนผลประโยชน์ส่วนแบ่งบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้นะครับชาวราศีมีนนะบางทีถ้าเราพูดถึงตัวนี้ถ้าไม่ใช่ตัวบุคคลผมก็จะใช้คำว่าสิ่งที่ติดขัดหรือเรียกว่าอุปสรรคปัญหาหรือเจ้ากรรมนายเวรเขาก็ยังปิดอยู่ ปิดทางเราอยู่ว่า มันไม่น่าเรามีเกณฑ์เนี่ยจะได้แน่นอนเนี่ยตรงกลางนี่คือ10ถ้วยเนี่ยเราได้แน่นอนได้แน่นอนยังไงก็มีความสำเร็จ 100% แต่ว่าทำไมมันยากจังเลยทำไมมันยากจังเลยทำไมได้แค่5มี5ถ้วยทำไมได้แค่2ถ้วยเหมือนโชคใหญ่ๆว่าจะได้อยู่แล้วสมมุติ เอาเป็นรูปธรรมหน่อยเหมือนว่าบางท่านเนี่ยซื้อลอตเตอรี่มาเขาเอามาให้2ใบ เลือกใบเดียว ออกรางวัลเลย2ใบนี่คือเลขเหมือนกัน แทนที่จะเอา2ใบเลยช่วยรัฐบาลไปสัก2ใบ แต่มันก็มีบางอย่างที่ปิดกั้นไง ผมเลยทำนายว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างปิดกั้นนะครับ ให้ทำบุญ2เหรียญคือการสละทาน สละทรัพย์ปัจจัย สละออก ถ้ามีตัวบุคคลอาจจะต้องมีการแบ่งปันหรือว่าส่วนแบ่งจัดสรรกับเขาหน่อยนะ แล้วเขาถึงจะให้ผ่านนะ หรือถ้าเราไม่ติดตัวบุคคลเขาไม่ได้อะไรเลย เขาไม่ได้เกี่ยวกับบุคคล ถ้าเป็นตัวเราเองไปทำบุญทำกุศลออกซะ บุญนะครับก็คือ2เหรียญเปรียบเหมือนทรัพย์ปัจจัยเราก็ไปสละทานออก มันหมดมันก็จะมา ถ้ามันมีมันยังเหลือ มันก็จะไม่เข้ามา อย่างคิดง่ายๆ ถ้าโชคลาภหรือดวงชะตาตัวเราถ้าเปรียบเหมือนเรามีน้ำแก้วหนึ่ง ถ้าน้ำก็คือตำแหน่งของพลังงานบุญของเราเนี่ย โชคเรายังเต็มแก้วอยู่เลย โดยส่วนมากนะครับ จะไม่มีใครที่โชคดีคือได้มาได้มาได้มาตลอด ถ้าบางคนได้มาแล้ว มันก็จะมีเหตุให้โชคดีกับโชคร้าย เราก็ต้อง เอาออกไปก่อน สละออกไปก่อนเล็กน้อย อย่างหลายๆเคสหลายๆกรณีที่ท่านที่เกิดราศีมีนหรือท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังก็อาจจะเคยได้ยินนะครับ ที่เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆเป็นหลายๆ 30-40 ล้านอะไรต่างๆ หลังจากนั้นก็จะมีเคราะห์ตามมา โดยส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้น อย่างโบราณเขาบอกว่าอย่างถ้าทางบ้านผมภาษาอีสานบอกว่า เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายไปแต่งแก้เสียเคราะห์ออก หรือว่าไปสละทรัพย์ทำบุญออก สละออกก็คือเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายไปทำบุญเพื่อแก้เคล็ดอะไรต่างๆ สละออกก่อน มันถึงจะดี คือถ้าเราทำบุญเนี่ยคำว่าบุญนี่ถ้าพูดถึงเห็นเป็นรูปธรรมก็คือการไปสละทรัพย์เงินปัจจัยเราหยอดตู้บริจาคทำโน่นทำนี่ ก็ได้ แต่บุญในตามหลักพุทธศาสนานะครับ ก็คืออาการกิริยา10อย่างที่เป็นบุญ บุญกิริยาวัตถุ10อาการกิริยาแรกก็คือทาน ทานคือการให้ การให้ที่เป็นรูปธรรมให้เห็นก็คือการให้สิ่งของให้วัตถุสิ่งของให้ทรัพย์ปัจจัยอะไรก็ได้ แต่การสละกาย น้ำพักน้ำแรงเรานี่ก็คือการทานก็ได้ การสละกายเพื่อไปบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณประโยชน์ หรือสละ กายส่วนตัวนี่สละแรงงานส่วนตัวนี่เพื่อสละเพื่อครอบครัวเพื่อสละออกไป อ่ะไม่มีใครเสียสละเราก็สละมันก็เป็นบุญขึ้นมาก็ได้ แม้กระทั่งการสละเวลาไปดูหนังฟังเพลงไปทำอะไรต่างสละเวลาสักนิดนึงฟังธรรมะ สวดมนต์นะ แต่เราต้องรู้ว่าเรากำลังสละ สละออกไปสละเวลาที่จะไปทำเรื่องที่ไม่ค่อยเกิดประโยชน์ เพื่อมาบำเพ็ญประโยชน์ก็ได้ สละเวลาฟังเทศน์ฟังธรรมเพื่อขัดใจจิตใจ อันนี้มันก็จะเป็นการสละเหมือนกันนะครับ บุญข้อแรกก็เริ่มจากการทาน บารมีข้อแรกก็เริ่มจากการทานนะครับ ในสมัยพุทธกาลนะครับ มีพระเจ้าประเสนทิโกศลก็คือโยมอุปถากของพระพุทธเจ้านะครับ ท่านก็ทรงถามพระพุทธองค์เจ้าข้าว่าพระพุทธองค์เจ้าข้าบุคคลควรทำบุญที่แห่งใด พระพุทธเจ้าตรัสตอบพระเจ้าประเสนทิโกศลว่าบุคคลเลื่อมใสศรัทธาที่แห่งใดก็ควรทำบุญที่แห่งนั้น ใจเราศรัทธาแล้วนะ ใจเราเกิดใจเราเป็นบุญ ก็เหมือนกับที่ผมชอบพูดและยกตัวอย่างอย่างธรรมะของหลวงปู่ฟั่นอาจารย์โลท่านบอกว่า บุญและบาปใดๆใจถึงก่อน บุญและบาปใดๆใจเราเนี่ยถึงก่อน ใจเราคิดเป็นบุญบุญก็เกิดละ ใจเราคิดว่าอยากจะทำบุญบุญก็เกิดละ รอแค่กระทำรอแค่ไปทำใจที่เราคิดอยากจะทำร้ายคนบาปก็เกิดตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะครับ บุญและบาปใดๆใจถึงก่อน ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ อันนี้คือตามหลักพุทธศาสนา ก็ใช่โดยแน่แท้เลยนะครับ แล้วทีนี้หลังจากนั้นพระเจ้าประเสนทิโกศล ก็ทรงถามต่อพระพุทธองค์ต่อว่าพระพุทธองค์เจ้าข้า ในเมื่อเราเลื่อมใสศรัทธา บุคคลใดแล้ว เราไปทำบุญก็ย่อมเกิด แล้วทานอันใดที่จะให้ผล หรือมีอานิสงส์สูงสุดล่ะครับ พระพุทธองค์เจ้าข้า พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสตอบพระเจ้าประเสนทิโกศลว่า ทานที่จะมีผลอันมากก็คือทานกับบุคคลที่ปราศจากความโลภความโกรธความหลงกิเลสตัณหาราคะอะไรต่างๆ หรือผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สิ่งที่เรามองเห็นณปัจจุบันก็ใช้คำว่าสมมุติสงฆ์นะครับ แต่พระสงฆ์ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็คือ คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้8บุรุษก็คือพระสมมุติสงฆ์ที่ปฏิบัติถึงขั้นที่จะเป็น บุรุษสี่คู่ก็คือเป็นพระโสดา ปฏิมรรคโสดาปฏิผล พระอนาคามีมรรคพระอนาคามีผล พระสกิทาคามีมรรค พระสกิทาคานา พระสกิทาคานีคามี ผลแล้วก็พระอรหันตมรรคพระอรหันตผลก็คือ รวมก็คือนี่คือคู่แห่งบุรุษสี่คู่ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเนื้อนาบุญที่จะเป็นบรรลุธรรมอยู่ที่ใด แต่ถ้าเราทำกับเนื้อนาบุญที่ปราศจากความโลภความโกรธความหลงแล้ว บุญกุศลก็ย่อมที่จะส่งผลได้อานิสงส์ค่อนข้างมากขึ้นนะครับ อันนี้คือคร่าวๆนะ แต่ถ้าอย่างใกล้ตัวสุดเรานึกไม่ออกบุญใกล้ตัวสุดพระอรหันต์ที่เป็นเหมือนนามสมมุติที่พุทธศาสนา ท่านบอกไว้ว่าพ่อแม่ก็คือพระอรหันต์ที่บ้านนะครับ เปรียบเหมือนว่าถ้าเราทำบุญนี่เราก็ควรที่จะทำกับคนใกล้ตัวเราก่อนลำดับที่หนึ่งก็คือตัวเราเองเราต้องเมตตาตัวเองก่อนทำให้ตัวเองอยากกินอะไรก็ซื้อกินตามความมีความเป็นฐานะตัวเราแล้วก็ค่อยถ้าเรามีกำลังแล้วเราก็บางคนให้คนอื่นก่อนให้สิ่งรอบข้างก่อนแล้วตัวเองก็กลับมาเป็นทุกข์ก็น้อยใจ ก็ไม่มีพลังงานที่จะ ทำเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะครับแล้วทีนี้ ถ้าเราทำดีแล้วแล้วทีนี้ มันก็จะเกิดผลดีนะครับ ในตรงนี้ก็พูดถึงว่านั่นแหละก็คือให้สละทรัพย์ทำบุญสร้างกุศลนะครับแต่ยังไงชาวราศีมีนใบนี้นะก็คือสุดยอดอยู่แล้วความสุขความสำเร็จยังไงก็จะสำเร็จสมปรารถนาแน่นอนแน่ๆนอนๆเลยนะครับ พอดีนั่งอยู่หน้าบ้านนะครับก็จะมีสะพานบันไดไม้นิดหน่อยก็จะมีบ่อน้ำขวางไว้ข้างหน้าก็จะมีบ่อปลามีสระบัวบางทีก็ได้ยินเสียงกบนะจะมีกบอยู่2ตัวแล้วมีเสียงนกเสียงอะไรบินมาจิ๊ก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 นะครับ แล้วเรามาเสี่ยงทายต่อกันเลยนะครับชาวราศีมีนหรือเพื่อนๆที่เกิด เดือนมีนานะครับว่า ถ้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยยังไงก็ได้แน่นอนแล้วถ้าเราไปทำบุญหรือเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างนะ ทำบางสิ่งบางอย่างทำเหตุและผลบางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้น แล้วมันจะสำเร็จไหมถ้าทำทุกอย่างก็ให้ทำด้วยใจนะครับ ทำด้วยใจใจเกิดเป็นบุญนะผมจะหยิบไพ่ อธิษฐานมาให้3ใบนะครับว่า ถ้าเผื่อเราไปทำบุญทำกุศลเพิ่มเติมสิ่งที่ว่าสิบไม้เท้าปิดทางอยู่เนี่ย ท่านจะสำเร็จไหม นะครับ3ใบนะ 1 2 3ใบนี้ถ้า รถพ่วงมา ดูนะครับราศีมีนถ้าเราไปทำมาแล้วเราจะสำเร็จไหมนะครับผมอธิษฐานหยิบแทนท่านแล้วนะ ในสิ่งที่ขาดหายหรือว่าไปเติมเต็ม แทน1ดาบ Eight of Swords ความสำเร็จชัยชนะที่รอคอยสำเร็จยอดเยี่ยมสมปรารถนา แน่นอนละครับมันยังไม่เต็มแก้วนะน้ำยังไม่เต็มแก้วบุญยังไม่เต็มเปี่ยมนะไปทำเติมเต็มอีกนะช้าเร็วแต่เรื่องบุคคลนี่อาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่ถ้าคำพยากรณ์ออกมาว่ามีเกณฑ์มีแนวโน้มจะได้แล้วหยิบเสียงทายว่าถ้าทำเหตุและผลที่มันดีขึ้นแล้วแน่นอนความสำเร็จชัยชนะของคุณ คุณได้สิ่งนั้นทันทีเราทำไม่ได้ใครหรอกทำดีก็ได้ที่ตัวเรานอกจากตัวเราได้นะครับเพื่อนๆเรานี่คือตัวเรา ถ้าเปรียบเหมือนร่างกายเราตัวเรานี่ก็เปรียบเหมือนรถคันหนึ่ง คนขับรถที่กำลังขับรถก็คือดวงจิตเรา ร่างกายนี้เปรียบเสมือนรถคันคันหนึ่งนี่คือพ่อกับแม่ให้เรามา กายสังขารนี้คือ พ่อกับแม่ ถ้าเราใช้กายสังขารนี้ทำดี พ่อกับแม่ได้รับโดยตรง นอกจากพ่อกับแม่ พ่อแม่เกิดมาจากปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตายายก็ได้รับบุญนั้น เรียกว่ากรรมพันธุ กรรมเผ่าพันธุ์กรรมทายาท ถ้าเราเปรียบเหมือนรถคันนี้แล้ว เหมือนเรามีรถคันหนึ่งเพื่อนยืมไปแล้วไปขนยาเสพติด เจ้าของรถก็ต้องเจอ ถ้าเราทำดีกายนี้ได้รับผลดีไหม แน่นอน อานิสงส์ทันทีเลย คือต้นสังกัดคือบิดามารดา กรรมพันธุกรรมเผ่าพันธุ์ ถ้าเราทำไม่ดีในมุมกลับ คนที่ได้รับกรรมนั้นก็คือ กายนี้แล้วก็คนที่ให้สังขารนี้มา อัตโนมัติเลยนะครับ นี่แหละเรียกว่าเป็นกรรมพันธุกรรมพันธุ์ แล้วถ้าเป็นละเอียดลึกลงไปอีกนะครับ ชาวราศีมีนนะ นอกจากสิ่งที่เรา ทำแล้วเราได้ดีแล้วต่างๆ แล้วมีประโยชน์ ถ้าสมมุติเราทำงานในองค์กรใดองค์กรนั้นให้ผลประโยชน์ให้ค่าแรงค่าจ้างเรา แล้วเราก็ทำดีอะไรต่างๆ คนที่เกื้อหนุนกับเรา เขาก็จะได้อานิสงส์นั้น ไม่จำเป็นว่า ต้องเกื้อหนุนเฉพาะพระภิกษุหรือผู้ปฏิบัติธรรมนะ ถ้าตัวเราทำดีใครที่มาเกื้อหนุนเรา เขาก็ได้ย่อมอานิสงส์นั้นดีด้วยเหมือนกัน ถ้าเราทำไม่ดีก็ธรรมดาละครับ ส่วนกายเราคือใคร กายเราถ้าเรามีลูกนั่นแหละคือกายของเรา เห็นไหมใครจะทุบจะตีลูกเราเนี่ยเราก็โอ้โหลูกเราเจ็บปวด ป่วยเจ็บป่วยมานี่ เราก็ค่อนข้างที่จะเป็นทุกข์ ลูกเราก็คือกายเรา แต่ที่เราอาศัยอยู่นี้ไม่ใช่กายเรา แต่เป็นกายของพ่อของแม่ แล้วถ้าเรากินข้าว กินอาหาร กินเนื้อสัตว์อะไรต่างๆ สัตว์ที่เรากินเข้าไปเขาก็จะเกิดประโยชน์ อย่างเหมือนพระที่ท่านปฏิบัติท่านก็จะ เรียกว่าพิจารณาก่อนว่าถ้าเราขบฉันข้าวนี้เข้าไปนะ คนที่นำมาถวายก็ย่อมได้อานิสงส์นั้นด้วย ถ้าเรากินสัตว์พระสัตว์ต่างๆ มาให้เรามีพละกำลังสรรพสัตว์น้อยใหญ่ที่มาเป็นอาหารเขาก็จะได้อานิสงส์ด้วย ทำไมบอกว่าทำไมต้องแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สมมติว่าเรากินปลาตัวหนึ่ง เจ้าของชีวิตคือปลานี่เขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะ แต่ว่าเราเอาเงินซื้อมาก็จริงนะครับเพื่อนๆ เราเอาเงินซื้อปลามาแม่ค้านะ ได้เงิน แต่เจ้าของชีวิตคือปลาเนี่ยเขาไม่ได้อะไรเลยนะ เราก็ต้องแผ่ให้ตัวเขาด้วยว่าเขาเป็นสัตว์เลี้ยง เขาถูกจับมา ถ้าเรากินเขาแล้วเราทำประโยชน์ให้แก่ตัวเองทำสิ่งที่เป็นบุญกุศล สิ่งที่เกื้อหนุนเราแม้กระทั่งอาหารนั้นเขาก็ได้ประโยชน์นะ มาดูซิว่าใบที่2ของท่านคืออะไรถ้าเราทำเหตุและผลเต็มที่รออีกไม่นานไม่ช้าเปรียบเหมือนเด็กถือไม้เท้านะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ต้อง สู้ต่อไป บุกสู้ แต่ต้องให้มีความเด็ดเดี่ยวเด็ดเดี่ยวสู้ต่อไปยังไงก็สำเร็จอาจจะยังไม่ใช่ครึ่งเดือนหลังแต่ยังไงก็สำเร็จแน่นอนแต่ต้องได้รับการต่อสู้หรือว่าใช้พลังกายพลังใจพอสมควรนะครับเพื่อนๆนะ นี่ได้แน่นอน เดี๋ยวขอวกไปถึงเรื่องอาหารนิดนึงอย่างถ้าสัตว์เขาเกิดมาเนี่ยเขาก็มาเป็นสัตว์ที่เป็นอาหารเรา เวลาอันนี้ใช้คำว่าแนะนำในความรู้สึกส่วนตัวนะครับเวลาเราจะกินเขา ก็แน่แหละ ถ้าเขาเป็นปลาเนี่ยเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะไม่ฆ่าเขา เราก็ให้นึกแผ่เมตตาว่าเกิดมาชาตินี้เนี่ยเป็นอาหารของมนุษย์นะ แล้วก็เอาบุญที่เรากินไปเราเอาไปทำดีสวดมนต์ไหว้พระหรือ ทำที่เป็นประโยชน์ทำที่เป็นบุญกุศลเนี่ยขอบุญนี้ส่งผลให้ดวงจิตวิญญาณของปลาตัวนี้นะ ให้เขาได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ได้มาสร้างบุญบารมี ได้ดีแล้วจะได้เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติอยู่ต่อไปอีก10ปีก็เป็นปลา10ปีแต่ถ้าตายไปปุ๊บแล้วผู้ปฏิบัติธรรมเข้ามาขบฉันมากินแล้วแผ่เมตตาเขาอาจจะเกิดมาเป็นมนุษย์และได้สร้างประโยชน์ก็ได้อยู่ไปอีก10ปีก็เป็นปลา10ปีถ้าตายปุ๊บแล้วเกิดมาเป็นคนเลยล่ะสมมุตินะครับอันนี้คือผมที่ชอบที่จะคิดในมุมที่แตกต่างหน่อยอย่างเวลาเราจะกินปลาหมึกหรือหมึกช็อตอันนี้ผมไม่ได้ไปพูดพาดพิงอะไรนะแต่เราก็มองว่าเราจะกินเขาทั้งทีเนี่ย เราจะแค่ตัดหัวตัดก้นเขาแล้วเอาไปจุ่มลงน้ำพริกแสบๆร้อนๆแล้วถ้าเป็นตัวเราแล้ว ถูกตัดก้นแล้วดูดพริกขึ้นมานี่ จะกินเขาทั้งทีนะครับก็ต้อง สงสารเขาหน่อยนะแต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะอันนี้คือความชอบแต่ละบุคคลเนาะแต่ว่าถ้ามองว่าใจเขาใส่ใจเรามาเป็นอาหารทั้งทีแล้วก็จะไปทำให้เขาอย่างนั้นเนี่ยแล้วถ้าเป็นเราล่ะ ถ้าเป็นเราล่ะนะครับอย่าง ทุกชีวิตนี่เขาก็รักชีวิตเขาเองหมดทุกชีวิตเลยนะ อย่างแม้ทางยุงมากัดเราตัวหนึ่งเวลาเราจะตบวิ่งหนีเขาวิ่งออกวิ่งออกวิ่ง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  คร่าวๆนะครับชาวราศีมีนนะครับผมก็อ้อมไปเลย ก็อย่าง ชื่อช่องแหละครับคุยกันเรื่องดวงชะตาก็จะอาจจะมีเรื่องคุยเรื่องแทรกด้วยนะครับแล้วก็ทีนี้ถ้าทำเหตุและผลเต็มที่นะแล้วก็คุณสำเร็จแน่นอนชาวราศีมีนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกนะครับในช่องคุยกันเรื่องดวงชะตากับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับถ้าท่านใดชอบแนวนี้คุยเรื่องดวงชะตาแนะนำธรรมะแล้วก็คุยกันแลกเปลี่ยน อะไรต่างๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ทักทายได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ